เราบอกลงมาแล้วทุกคนที่เนาะแบบเวลา
มากินข้าว
เวลาใหญ่ปัญญาเออกินได้ใช่
ไม่ใช่จะมาจก อ๋อเราไม่เห็นนั่น
ปั่นน้ำไป
ก็เดี๋ยวป่าแล้วป่าแล้วใหญ่ที่ไป
แล้วก็บอกเขาเนี่ยทำให้หน่อยห้องนึงเขาจะยาจุดส่งแล้ว
แล้วมองนะครับ
เขาจะยา
ออกโล่งไปเลย
เราว่า เราก็บ่อยากปวดหัว
สิอยากปวดเขาอยากปวด
เขาก็บ่อยากปวดกันแล้ว มันเจ็บ
คืออะไรน่ะคือมันทุกเจอแห้งกับเสียเขาลงงานก่อนเวลาเขาเห็นมันออกมา
ว่านี่ใช้ได้ได้แล้วว่าคันเขายาชงอลิว่าให้โยงเด้อเออเราว่าบ่ยากเราคะแนนนางไล่มาเราว่า
เออ
ตามหาห้องได้ก็อ๋อ
เขาเขาออกมา
ครับว่าพื้นมันยาชง
จริงๆไม่เป็นบอลเก็บของเลย
เจ้าของพ่อใหญ่นั่นแหละ
จะบอลพญายนอนขามุ่ง
มันลายเลยเลย
เออมาอยู่นี่ก็ได้
เราไปอยู่สวน
ตาที่คือต้องมันเสียหน้าเนี่ยมาได้ของถือ
เฮ้ยเย็นมันเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปมันแพงเขาของเราคือไปอยู่ของเลย
เออคืออีโยงกับแถวไปก่อนคันเขายาชงลิกอ่ะขอเหลือเขาลงมาเขามึงผู้เดียว
เดี๋ยวมันมีห้องเขายังเอาห้อง
ก็เบิดได้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เอาพี่น้องชุมเฮาน่ะเบิดได้ได้เนาะ
เออ
เมียมากกับเบิดเฮ้ยนังร้านมันเด้
อ่าแล้วมันทำให้หาทำให้มันหา แต่มามามันมันบ่รู้กับบ่รู้บ่รู้กับ
อึดแต่คนอยู่น่ะอือ
แล้วคำ อืม
อย่าคำแรงหมักแล้ว
แล้วก็มาแล้วยังทำเราอยากได้ใกล้อยู่แล้ว
เอาก็บ่เข้าบอกคนอื่น
อ้าวแล้วก็มีห้องแล้ว
ไอ้เนี้ยมันบอกเอาใครสิบอกเนี้ยค
ตะกี้อย่าคำแรง
ำคนนี้คำกับเนี้ยพร
อืมบ่อึดดอกเนี่ยแบะนะแล้วก็หาหงคือกันเนี่ยแบะ
แล้วแบกอะไรมันไม่หอม
อืมบ่อึด
แล้วแบกก็เอ้า
แต่ก็ต้องทำให้ทำซะก่อน
อ้าวก็ถามคนเขาก่อน
ทำไปที่ละคน
คือคือยังคำเรายังว่ามีอยู่แล้วเออเดี๋ยวมันเขาก็จอง
หูเบิดเลย
โอ้โหแล้วไม่มีหอมนึง
ก็กว่าปานนั้น
อันนี้ออกข่าว
ฮะ
อ๋อไอ้บริโภคเด้อมันบ่มีอะไรโจ้ถ่ายคลิปคือ
มันเล่าแหละโป๊ะโป๊ะแหละปานนี่น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลงมาแล้ว
ถามแบบบอกไม่เจอมากับผัวไม่สองคนหรอกไอ้เขาบอกมันแบบมึงลงมากับผัวมึงสองคน
เดี๋ยวก่อนไปใช้เถอะลงมาห้องแหละโป๊ะโป๊ะเอาลงมา
ได้ห้องแล้ว
เจอกระลุม
รู้มั้ยแหละ
นะเหรอ ขันน้องจำทนไปไหม ลง
เออก็เอามาลงได้มันก็ใกล้ที่ห้องเนาะ ขอให้
แล้วไปข้างหน้าน่ะก็ไปกับกู ก็ไปคนเดียวกู
อยากอยู่ไปกับมาเนี่ยก็ได้
เบื่อก็ห่างกันมาก
ไปเบิร์ด
เออแล้วเนี่ยกินเขา
เอายังมาค่ะ
กินข้าวเนี่ย
ทำน้ำไม่เห็นเนี่ยเจ้า
แล้วกินเขาแล้วก็เริ่มอย่างก็พูดด้วยก็ เนี่ยคำตรงล้างจานให้หนูตรงนี้ได้ไหม
ไปแล้ว
เรียบร้อย
แซ่บ
พัด
แต่มันมือไม้เหรอ
อันนั้นคือลงมาอยู่แล้ว
เอาที่เกียจจะมาจะบอก
นี่นี่
ครับเพิ่มหนา
อืม
ห้องจะพูดเราก็พูดก็แล้ว
เราเออละเราก็ได้ลงมาตรงนี้
เป็นง่ายอยู่
แบบนั้น
ง่ายก็จะได้ก็เอา เอา
ใหญ่เนี่ยก็หันออกยอง
เพราะว่า
ใหญ่กว่าซุ้มเฮา
เพราะว่ายัง
ให้ชอบของให้ใจ
นี่บ่
เออ
เพราะว่ายังอาหารมันกับมีเมียพม่ามันก็มีผู้หญิงด้วยกัน
ดีก็น้องกูไปแล้ว เออมีเด็กน้อยนะเป็นยังดอกโอ้ยเห็นว่าเขาก็ได้
กับมีเด็กน้อยเออ
เออ
แต่รอแล้วเสียบ้านจานลงในนี่เบิดละ
เฮ้ยยายกูง่ายมันโตคนเดียว
เออคือโยงเขามันฉุกเฉิน
เอาพูดนะมันเขาอยากลงนะนี่เขาไปเยอะๆนี่นี่
บอกกันมันฉุกเฉินเขาอย่าลิก็ขอเสียบขอได้ใช้ก็ได้
เออ
อืมให้หัวหน้าพี่จับเขา
ดอกไว้รุ่น นี่ใช้แล้วก็ยังแบบปัญหาแต่นั่งไล่สิมาบ่แล้วบอกไปนะ
หาว่ามึงสิมาบ่เท่านั้น
โรงงานอยู่สามสาม
เพราะว่าวัยรุ่นไม่ได้มีแต่เล่นในโรงงานนะคนยังอ่ะ
ไอ้แอน
อะไรแล้วบ่มา
อืม เขาอยากลงแล้วก็เสีย
ไอ้ที่ออก
เขาเชื่ออ๋อคนเราไม่หยุด
ไอ้ไอ้ที่เขาแล้วเก้า บอก
นะ
เฮ้ยบุญยากดอกหัวหน้าแตนค่ะ
มันก็มีติดเรือ
มันมีทางเลือกหลาย
อืม
เจ้ามันไม่ทางเจ้าเอาด้วย
คือห้อง
เราบุญยากดอกไอ้แตน
ง่ายมันขึ้นรถจุดจุดนี่บอก
เดี๋ยวชัวเรากับเนาะเราขี่รถมาชงแบบคือเฮาแบบบ่มีใบขับขี่คือเขาเจ้าแบบมีใบขับขี่คือแบบนั้นใช่ใช่ ใช่
มีอะไรมันก็นั่งง่องมัน หาไปเลย
อ้าวทั้งสามเดือน
มาอยู่น้ำกันก็ได้ นอนอยู่น้ำกันหอก็ไป
มันบ่อยู
อยู่
่
ใหม่
อยู่บ่ได้เฮิงดอกอยู่กับ
อืม แล้วรถอยู่ผู้เดียวรถคันอยู่
อยู่กับอันนั้น
อยู่กับอีนะ
อืม อยู่บ่ได้เฮิง
กระเบื้องคนนะกว่า
ตอนเขาทำมันตอนนั้นนะมันยังสิ้นเดือนมั่วสิ้นเดือนใหญ่
อืมเขาก็พ่อๆกันนั่นแหละอ่ะ
เออ
เราตัวเองมาก่อนมันมีแต่หาเขามาอำลังกับบอกเขา
อืม
ไอ้บ้านยังบ่มาจักคน
กันอยู่บ่ได้เฮิงดอกล่ะ
เนาะมันก็นะ
ถ้ารุ่นเท้าคนนี้เราก็ไม่เป็นจุด
เอ้า
บ่ถือถูกเลย
นี่จะเฮานี่ได้ขี่เด็ก
การนั่งรถหมู่นั่งก่อนมัน
ลุงเข้มน่ะถือเลขเด้อ
หมู่ยังบ่ทันได้ยับยังมันนั่งเขาตัก
เรียกหอยน่ะ
ถือเลขเด้อวันนี้เข้มนั่น
นะ
นะบาท
ห้าบาทไอโอนได้ถึงชาวบาท
มันกินก็ถือซาบะ
เนี่ยกินกับสาว เนี่ยกินน่ะคุ้งอ่ะเนาะ
การขึ้นเนี่ยบ่ถือ
อีมึงอ่ะ
อ้าวก็กูบอกอยู่จอดจอด
เจ้าเจ้าเชื่อบอกครับนะ
เดี๋ยวกินนะจะมากิน
บาสบอกตัวเองนี่ว่า
เป็ด บันเทศ
เนาะ
เออยายโชว์ป่ะ บัดว่าอาจารย์บ่ถือแล้วป่ะเอ้าอาจารย์ถือมันก็เป็นปอบแล้ว
อืมอาจารย์ถือกูจะเชื่ออยู่แล้วเนาะล่ะ
เอาช้อนมาเอาตัวเดียว
อาจารย์ถือมันก็เป็นปอบแล้วอันนี้ปะ
เป็ดจ้าเป็ด
แล้วจีหาเนี่ยมาอยาก
ได้หายังไม่อยาก
เป็ด
เราถามกินเฟซบอสแล้วอ่ะ
อ๋อเราไม่อยากเป็ด
เอาดีมามากินเลือดเป็ดเป็ด
เราบอกอยากเป็ด ได้กินที่กิน
แล้วว่า เอาเป็ดตัวเดียวหรอวะเรือหาเธอเนี่ยมาอยาก
ก็เพราะ
เจ้าก็ไปชื่อคือบอกว่าเจ้าไปไปน้ำคอย
บอกเจ้าคือเลขเจ้ากะเลี้ยง
อืม
เร็ว
แต่เมียเราอะกินก็กินเมียเรา
เมื่อเพิ่นว่าว่ายายสิลงไปหาอีกแล้ววันที่ เป็ดน้ำกินให้กินเด้อสิกินยังล่ะ นี่เบิดหมูเห็ดเป็ดไก่
ซื้อมาเลย
ซื้อมันก็เฮ็ด ซื้อมันจะนั่งขายลง
เนี่ยใจแบบเราใช้สวยลงมาคือเนาะ
ไม่ใช่จะไปตลาดเหล้ากับยายเต็ม
ซื้อแบบปฏิไปละบอ
เออ
บ่เช่นเลยอีกแล้ว
คนจะไปพาสุดๆเลย
แล้ว
ไปรถเจเต็มทุกอย่าง
เราไปตลาดล่างครับเลย
อืม จะเต็มจะไปหาเราสุด
ยายโชก็จะไปตลาดเหล้ายายพ่อก็จะไปตลาดเหล้า
ๆเอาเนี่ยโจแล้วก็เมื่อเห็ดแถวเนาะ
เออยายโชเป็นเมื่อเห็ดแขกเมื่อเมื่อเจ็บเมื่อเมื่ออันนั้นเงินนะบอกยายโชน
เมื่อยเลย
ไม่ใช่ว่าจะเมื่อวันเสาร์บ่
เพราะว่าโอเค
เนี่ยพร
ไม่พอเมื่อวันเสาร์
แม่พ่อยายโช
มันจะเอาไปใช้นั่นจ้ะ
นั่นท้อง
พออยากที่นอนอยู่ห้องมันตลอด
เงินออกแห้ง
เงินออก
เงินแสดงว่าจะเหิง
ตั้งตั้งสำนักเลย
ไปบ่อันนั้นตอนกันเลิกเจอใจ
เรือมองได้ละสิไป
โอ้ไอ้มองรับอันนี้บ่อันนั้นกัน
ไปข่อยเนี่ยฟังบ่อันจะได้ไปก็ไปบอกไม่บัวแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาหน่อยสิไปโอนเงินไปรอดจะมาหายเอายัง
เอา เอาบทจาก
ไปได้ป่ะ
ยึดเอา
มันไม่ใช้ตัวไหนตัวของที่เก่า
ที่ไหน
ได้ชื่อนี้ไหมคุณเนเด้อ
ของตลาดเรา
จะบอกโอนเงิน
อืมซึ่ง
ไม่
ชื่อนี้ไหมคุณเน
มัน อันนอกที่เขา
ถ้ามึงเห็นที่เผาไหมอันนี้มี
มันอยู่แถวใด
ได้มองร่างไหนยังไง
อีไรเขามุงรักกะชี
มองมองร่างกันไกลมึงเห็นบ่
มองไล่กันไกลเขามุงรักกะชี
บ่ร่างกันไกลมึงเห็นบ่
เขามุงรักกะชีเป็นมึงอย่างเลย
ห้านนั้นก็มุ้งเบิดแล้ว
ห้างขายกันไกล
นี่ในช่อยนั่นนะ
เออ
มาให้กูในเด้ออันนึง
ยับขึ้นมา
อันทงแต่ที่เขา
ถ้ามึงเห็นไอ้ขายที่เผาเป็นมึงเห็นอันนี้
โอ้ยมันก็คอยบอกกันเห็นเลยอะค่ะมันมีแต่จะเผาตั้งเขาเลยเป็นแถวอยู่ค่ะมันมี
หน้าไหนมุ้งว่ากระตายบ่ต้องเข่า
มึงมากระดาษมันบอกเขามองล้างกะชีอย่างเดียว เออ
แต่แล้วยายหมองเลย
เอาก็มองล้างกะชี
แต่ลาดไปเลยเขายังง่าย
ไม่ใช่อยู่ไหน
ข้างง่ายมันอยู่ข้างหลังศาล
แนมอยู่ก่อนพี่
อืม
เอาหมองชมป่าไป
นี่นะตอนไหนอันล่างคล้ายกางเกงค่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ยนาอยู่ห่าง
อืม ขามจาน
เดี๋ยวแม่จะทงนี่แหละเพราะเอาจะทงที่เขา
อืม
เอาอันอันหนึ่งเรื่องกับเก้าบาท
อืมกูเอาเอาท้องอัน
กูก็อันหนึ่ง
เอาท้องอัน
เอาช่องก็ได้เผื่อว่ามันขายกระเฮิงเลย
หาเดียวมันก่อนเด้อ
เออมึงไปหาเบิ่งมึงเห็นที่เผาไหมมึงเห็นอันนี้
ที่เผาตั้งไอ้ใช่กูทำเล่าเอามาดอกวะ
ที่เผาทีนี้ยังกับประมาณแปดสิบเก้าสิบตัวไหนก็
บ่
ก็หาซื้อ
ร้อยห้าสิบตัวไหนไม่อ่ะ
บ่
ตัวน้อยนี่น่ะร้อยเช้าแปดสิบเก้าสิบมาใส่
งาม แม่นบอก งามบ่อยากเอ้ยหลานที่เผาคือบ้านเขาเลย
ร้อยหาสิบบ่
หาที่เขาจะให้ยังเลาะเลย
อืม
ที่เผาเย็ดเต็มมันเลย
อืมเฮ้ยเต็มประมาณนี้แล้วงาม
เอาไปละ
เออ ผัดอาม่าโลดค่ะมันงาม
เขาเห็นไอ้ตะโซ่ตะโซ่บุกมา ตะโซ่ โซ่ไอ้ โซ่โซ่
ชมน้องเดียว
โอ้
โชคนั่งเมียวบ่
เต้น
คืนในห้อง
มันเต็มคนเรา มันเต็ม
ก็หลาบ่พี่เนี่ยเต็มแบบบักนี่กับอ้ายมันอืม
ของมันก็
บักพอลูกอ่อนกับน้องมัน
แล้วก็บิดรถไปวืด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 
ถามว่าหลาบักไปก็ล่ะเออบักซอรี่ซอรี่อะไร
นั่นนี่เราอ่ะ
เออซอรี่ซอรี่มันหลามือน่ะดิ มันอยากได้เงินคือว่าเนี่ยเต็มแบบของเรายืนพังดิ
มันก็เลยมัน
หายมันหาย
ก็จักทางใด
หายมันหาย
มาแต่โรงงานเพราะว่า
มัน น้ำ
เขาว่ามันยายด่า
เดี๋ยวพอมันบิดรถไป
เขาเถียงกันอยู่โรงงาน
อืมถามไม่ด่าไม่ด่าใจจะโรงงานถูกหรอ
รักน้อยว่าอยู่โรงงานก็อยู่โรงงาน น้องกูมันจะเถอะ
เนี่ยเต็มไม่ว่าไงเนี่ยอืมตอนนี้บ่ แล้วนี่จะได้ด่าว่าโรงงาน
มันก็เลยมันจะตอนนั่นเลยสิเนาะ
ว่ามัน